สวัสดีครับมื้อนี้ก็เป็นอีกมื้อหนึ่งนะครับของ คิวเทียนฟาร์มออร์แกนิกนะครับและขนส่งมื้อนี้จะไป มาแนะนำนะครับเทคนิคดีๆนะครับเทคนิคดีๆ ของการปลูกนะครับมื้อนี้จะเป็นการเทคนิคการปลูกของต้นกล้วยหอมทองนะครับหรือถ้าว่าเป็นต้นกล้วยหอมทองก็สามารถที่จะสามารถไปปรับปรับใส่ได้ครับคือปลูกคล้ายๆกันนะครับซึ่งนะครับจะเทคนิคนี้คือนะครับ ปลูกอ่าใหญ่เร็วแล้วก็ลูกดกนะครับ แล้วเพราะว่าที่สำคัญนะครับที่สำคัญของการปลูกต้นกล้วยนะครับเขา เขาก็ต้อง บางคนก็มีถามว่าเอ้าปลูก ดินหยังก็ปลูกได้บ่ ปลูกได้ครับดินหยังก็ปลูกได้แต่ว่าที่สำคัญนี่เขาต้อง นี้เขาเรียกว่าการปรุงดินครับก็คือ ดินนะครับดินมันต้องดีนะครับดิน บางคนจะเป็นดินทรายดินเหนียวดินร่วนกระซางครับแต่ว่าในบริเวณรอบนะครับในบริเวณรอบโคนของมันที่มันจะไปหากินนะครับเขาต้อง เขาเรียกว่าปรุงดินก่อนนะครับซึ่งอุปกรณ์นะครับก็มีดังนี้ครับมาตามผมมาครับ ครับวิธีการปลูกของต้นกล้วยหอมทองนะครับหรือต้น กล้วยชนิดใดก็ได้นะครับแต่เขาใส่เอาไปปรับใส่ครับวิธีหลักๆง่ายๆครับที่จะทำให้ต้นนะครับต้นใหญ่โตเร็วแล้วก็สามารถมีลูกดกนะครับแล้วก็ สามารถเก็บขายได้เร็วนะครับนี่ผมผมจะปลูกนะครับผมจะปลูกแซมนะครับ กับต้นไผ่กิมซุงนะครับที่ผมเห็ดก้อนหนาที่ก้อนหนานั่นนะครับผมจะสลับกันครับปลูกแทรกกันเลยครับแทรกระหว่างแถวเลยนะครับก็คือเขาเขาจะบ่มีพืชใดเป็นเดียวๆนะครับเวลาปลูก อ่าเกิดเอาง่ายคือ เวลาเขาตามฤดูกาลครับเขาสามารถเก็บขายได้นะครับมาดูวิธีการปลูกครับขั้นตอนแรกนะครับเขาก็ต้องครับ ให้เขาขุดดินครับขุดดินให้มีความ อ่ากว้างอยู่ประมาณห้าสิบคูณห้าสิบแล้วก็ลึกอีกห้าสิบนะครับนะเห็นไหมครับเป็นอย่างคือต้องให้ให้เขาต้องขุดให้มันขุดซ้ำ นอกลัวได้บ่นะครับถามมาบ่ได้ครับเพราะว่าอย่างเพราะว่าการที่ฮากของต้นไม้เนี่ยมันยังอ่อนนะครับฮากเขายังอ่อนซึ่งเขาจะบ่สามารถที่จะแทงไปหาสารอาหารได้ในเมื่อดินที่มันแข็งนะครับดังนั้นเขาต้อง ซอยมันครับโดยการขุดออกรอบๆให้มันได้หลายที่สุดนะครับมาตามมาตรฐานก็อยู่ประมาณห้าสิบคูณห้าสิบโดยลึกห้าสิบนะครับรากมันจึงจะ ช้อนใช้ไปหากินได้นะครับนะเห็นไหมครับ เพราะว่าฮากเขาจะอ่อนนะครับส่วนอุปกรณ์ของผมก็ ทั่วไปครับเนี่ยจะมีตัวอันนี้จะเป็นปุ๋ย ปุ๋ยคอกเขานะครับเนี่ยปุ๋ยคอกปุ๋ยขี้งัวขี้ควายเขาเนี่ยนะครับเนี่ย แล้วก็แกบดำครับผมก็มีแกบดำด้วยนะครับแกบดำ แล้วก็น้ำหมักนะครับน้ำหมักชีวภาพ ที่ผมได้เฮ็ดมาหลายปีแล้วครับผมหมักไว้ เป็นสูตรพิเศษของผมครับอยู่อยู่สวนผมนี่แหละนะครับ ต่อไปนะครับ แล้วก็มีตัวที่ปกคลุมก็คือเป็นฟางนะครับ หรือเป็นเศษใบไม้ก็ได้ แต่ของผมเนี่ยมีมีฟางที่มันเน่าเริ่มจะเน่านะครับ ผมก็เอามาใส่นะครับที่อ่าแต่ส่วนสุดท้ายก็คือนอกล้วยนะครับ อันนี้นอเป็นนอกล้วยของกล้วยหอมทองครับ ผมสั่งซื้อนะครับ ผมสั่งซื้อจากสวนกล้วยทางปทุมธานีนะครับ นี่เป็นกอกล้วยหอมทองนะครับ จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ เขาจะตัดหางตัดหางออกมาหมดเรียบร้อยครับ เยี่ยมมาลอยครับอ่า เอาวิธีการปลูกครับ หลังจากที่เขาขุดหลุมแล้วก็เตรียมอุปกรณ์ส่วนประกอบ เรียบร้อยนะครับเขาก็มามึงครับ เขาก็เอาส่วนผสม ทุกอย่างเห็นไหมครับส่วนผสมทุกอย่างพวกฝุ่น ฝุ่นขี้งัวขี้ควายแกบดำนะครับแล้วก็ตัวน้ำหมักชีวภาพนะครับ ผมจะแล้วก็ผสมกับพวกหนาดินครับนะผมจะเอาดินที่เขาขุดว่างหันนะครับ ผสมกันนะครับ ผสมกัน ให้ว่าง่ายนี่เขาเรียกวิธีการปรุงดินครับนะปรุงดินนี่ครับนี่คือเทคนิคเลยนะครับ ดินหยังกระไดครับดินบริเวณนี้ของผมจะเป็นดินดาน ครับดินผมเนี่ยครับบริเวณนี้จะเป็นดินดานนะครับ เป็นดินดานแล้วก็ ข้างบนจะเป็นดินทรายนะครับ เป็นดินดาน แล้วก็เมื่อก่อนนะครับหาปีที่แล้วที่ผมมาทำสวนนะครับ ผมมาทำสวนนะครับ ขุดบ่ได้นะครับนะแต่ขุดบ่ได้แล้วล่ะผมต้องแช่น้ำออกมาเป็นเกือบเป็นคืนนะครับแช่น้ำไว้ขุดเป็นร่องแล้วน้ำมา แช่ไว้เป็นคืนจังที่ขุดได้ครับช่วงห้าปีที่แล้วที่ก่อนที่ผมจะมาเฮ็ดสวนนะครับ ซึ่งนั่นก็เป็นคำตอบว่านะครับสับดินยุใสก็สามารถที่จะ ปลูกได้ครับ แต่ว่าเขาต้องใส่วิธีการปรุงดินเหมือนกับผมที่ว่านะครับเนี่ยก็คือเอาส่วนผสมทุกอย่างนะครับ มาร่วมกันนะคลุกเคล้าด้วยดินนะครับ ดินที่เขาขุดขึ้นนะครับให้มัน ให้ให้มันเข้ากันนะครับเพราะอย่างครับเข้ากันปุ๊บเนี่ยเขาก็เอานอกล้วยนะครับนอกล้วยหอมทองหรือนอกล้วยยังครับเขาก็มาวางไว้อย่างสี่ครับ อ่ามาวางไว้คือให้มันเสมอกันอย่างสี่ครับ คือดินเพราะว่าอย่างครับถ้าเขาว่าเขาผสมไว้อย่างสี่นะครับ ตรงนี้เวลาหากของเขาครับเนี่ยเวลาหากของเขานี่สักพักนี่ประมาณสิบกว่ามือครับสิบกว่ามือหากเขาก็จะเดิน เดินปุ๊บเนี่ยเขาก็จะพยายามเขาก็จะพร้อมที่จะกินอาหารที่เขานะครับเขาเตรียมไว้เมื่อแล้วนะครับเขาเตรียมไว้เมื่อแล้ว คือเป็นอาหารที่หากเขาจะเตรียมเตรียมที่จะกินนะครับ เพราะว่าดังนั้นครับเขาจะเจริญเติบโตได้เร็วเลยครับ เราสามารถที่จะให้เขาเก็บผลผลิตได้ได้รวดเร็วตามนะครับเนี่ยสังเกตว่าครับนี่คือวิธีการปรุงดินครับเนี่ยเทคนิคของสวนเฮานะครับใช้กับทุกวิธีของต้นไม้ทุกชนิดครับเนี่ยนะครับต้นไม้ทุกชนิดนะครับ ก็ใช้วิธีหลักการปรุงดินนะครับ อ่าหลังจากนั้นครับ ผมก็เอาดินนะครับ ผมก็เอาดินถม ถมครับถมให้มันนะครับให้มันนะครับตอนต่อมาผมจะเอาดินถมถมให้มันขึ้นมาประมาณสักห้าถึงสิบเซนครับเนี่ยตรงตรงนี้ครับเพราะว่าอย่างค่ะให้ยอดมันขึ้นมาแล้วผมก็พยายามขุดร่องครับขุดร่อง นะครับขุดร่องเพื่อจะให้น้ำนะครับ มันมา มาขังจักหน่อยแต่ว่าบ่ให้มันแช่อยู่หมองรอกนอกกล้วยนะครับ เพราะว่ากล้วยเป็น กล้วยหอมทองนะครับ หรือกล้วยทุกชนิดนะครับ เขาจะชอบความชื้น แต่ว่าชอบแฉะนะครับ หันแซ่หันแซ่หรือหากเขาก็จะเน่านะครับ ดังนั้นเขา จึงต้องขุดไว้ครับว่าให้น้ำมันมีความชุ่มชื้นนะครับ เขาจะเลื่อนเติบโตได้เร็ว หลังจากนั้นครับเขา ใส่ดินนะครับดินกบหนาดินเรียบร้อยแล้วนะครับเขาก็พยายามกดผมลืมบอกครับตัวนี้พยายามกดมันแน่นๆนิดนึงครับดินให้แน่นๆนิดนึงเพราะว่าอย่างครับถ้ามันถ้ามันบ่แน่นเนี่ยครับมองนี้มันจะทำให้เขาเน่าครับเน่าเราไปทำให้โคนเขาเน่าได้ดังนั้นเขาต้องเฮ็ดแน่นๆจักหน่อยครับ ดินแน่นๆจักหน่อยแล้วก็ อ่านะครับจากนั้นนะครับ เขาก็เอานะครับเขาเอาตัว เฟียงนะครับเฟียงเขาเนี่ยครับมาคุ้ม คุ้มหนาไว้นะครับคุ้มหนาไว้เราก็ เพราะยังครับเป็นอย่างคือต้องใส่เฟียงหรือใบไม้คุ้มครับหนึ่งนะครับพอดีคือมันจะป้องกันความชื้นการระเหยของน้ำนะครับป้องกันความชื้นให้ต้นไม้เขาดินเขาอยู่อุดมสมบูรณ์แล้วก็จุลินทรีย์ทุกอย่างนะครับเขาจะเจริญเติบโตได้ดีเพราะว่าจุลินทรีย์เมื่อเจอความชื้นนะครับเขาจะเจริญเติบโตได้ดีจะสามารถที่จะไปทำให้สารอาหาร ต้นไม้เขาเนี่ยเจริญเติบโตและลูกดกได้นะครับสองนะครับเขาคุ้มดินเมียงซี่นะครับ วัชพืชนะครับจะบ่สามารถจะเกิดได้นะครับพวกหญ้าพวกหยังจะบ่สามารถเกิดได้ครับเห็นไหมครับนี่คือตัวอย่างแต่เขาบ่ได้คุ้มดินไว้ครับหญ้าจะเกิดขึ้นยังสี่ครับนะแต่ว่าหันเขาคุ้มดินไว้นะครับหนึ่งความชื้น ป้องกันความชื้นนะครับเราจุลินทรีย์เจริญเติบโตได้ดีแล้วก็ วัชพืชบ่สามารถที่จะเกิดได้นะครับนี่เป็นข้อดีนะครับ อ่าจากนั้นครับเขาคุ้มด้วย ฟางหรือเศษแล้วเขาก็หดนะครับ หดให้เขานะครับ หดให้เขา อ่าเป็นประจำนะครับหดให้เขาเป็นประจำให้เขามีความชุ่มชื้นนะครับประมาณ สิบห้ามื้อนะครับเขากับมามือนะครับเขาก็จะแตกยอดขึ้นนะครับ พอกล้วยจะเติบโตได้เร็วนะครับ อ่านะครับนี่คือเทคนิคของเขานะครับ คือเทคนิคของเขาครับเดี๋ยวค่อยๆปรับปรุงไปเรื่อยครับอ่าจะเอาพวกของอ่าพวกปากช่องกล้วยพันธุ์ปากช่องหาศูนย์นะครับ นะครับขยับขยายแล้วก็เอานอมันออกมาครับ อ่าเขาคอยปรับปรุงไปเลยครับ ครับเป็นยังไงครับได้ดูขั้นตอนการปลูกกล้วยหอมทองนะครับอ่าบ่ยากนะครับบ่ยากนะครับขอให้เขาเตรียมนอกกล้วยนะครับที่ดีนะครับปราศจากเชื้อโรคแล้วก็พื้นที่แล้วก็อุปกรณ์ต่างๆให้มันครบครับซึ่งใส่ปรับใส่นะครับอาจจะบางที เขาบ่มีน้ำจุลินทรีย์เขาก็บ่ต้องใส่นะครับมันมี อ่าหรือนะครับหรือหันเขาบ่ บ่มีหลีนะครับเขาก็อาจจะไปไผมีกอไผ่ก็ไปหา หาเอาดินโยนใต้กอไผ่นะครับนั่นก็นั่นก็มีจุลินทรีย์เยอะเหมือนกันครับทั้งเป็นตัวจุลินทรีย์ที่จะไปฆ่าเชื้อโรคต่างๆฆ่าเชื้อราต่างๆมันก็อยู่ในหันครับเป็นเป็นจุลินทรีย์ที่ดีของอ่าเอาเรียกว่าหากไผ่ดินหากไผ่นะครับอ่าถ้าอ่า อ่าใครมีความสงสัยนะครับสามารถทักมาได้เลยครับแล้วก็อย่าลืมฝากกดแชร์กดไลค์นะครับถ้าคิดว่า คลิปนี้มันดีและมีประโยชน์ต่อพี่น้องนะครับฝากติดตามนะครับคิวเทียนออร์แกนิกฟาร์มและขนส่งครับดีครับ